อ่ามาครับผม นักเรียนมือใหม่ นะครับหัดขับป้ายแดงรถออกมาอ่าไฟเหลืองนะจ๊ะทำรอที่เบรกจ้า เบรกเลยจ้า อืมเบรกเหมือนที่เราเคยซ้อมกันไว้ อือฮึ ยกเบรกไหลมานิดๆก่อนใช่ แล้วค่อยเบรก ให้รถช้าลงช้าลงนิ่มๆ ฟื้ออ่าเรียบร้อยครับ นิ่มๆแบบนี้เลยนี่พาสอนพาเบรกพาเลี้ยวพา เติมคันเร่งนะครับตั้งจากที่ไปเรียนกับเพื่อนมา เพื่อนตะคอกอย่างเดียวเลยใช่ไหม อืมทีนี้ไม่กล้าขับรถกลัวขับรถแล้ว ก็เลยมาเรียนกับผมเออ ทำไมครูบอกทำไมเพื่อนไม่สอนแบบครูจังเลย จะได้เป็นจะได้กล้าขับตัวนี้ขับคล่องแล้ว อืมผมก็พาพาทำพาบอก สอนการใช้ให้หมดเลยเนี่ยของพวกนี้พาใช้ให้เป็นไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวยิงไฟสูงไฟต่ำที่ปัดน้ำฝนอืม เกียร์เกอร์เบรกมือเบรกมือวิธีการเบรกวิธีการเติมคันเร่ง วิธีการหมุนพวงมาลัยอ่าซ้อม ฝึกทำสักเล็กๆน้อยๆพอให้คล่องปุ๊บ ก็ออกถนนใหญ่กัน นักเรียนเก่งไหม
แรกๆก็เก่ง
เก่งแรกก็เก่งนะเออ
<laughs> แต่ตอนนี้เริ่ม
เริ่มได้แล้วนะ
เริ่มได้
เริ่มได้แล้วเริ่มมั่นใจแล้วคุณตั้มสอนโอเคไหม
โอเคมากเลย
โอเคมากเลยนะ
<laughs>
อืม
นั่งกับเพื่อนไม่ไม่มียิ้มแบบนี้แหละแต่หน้าบึ้ง
อืมหน้าบึ้ง
คอยทะเลาะกันอ่ะ
อืม แล้วผมสอนเป็นไงบ้าง
ดีมาก
ดีมากเลยนะ
เข้าใจเข้าใจง่าย
เข้าใจง่าย ครูตั้มดุไหม
ไม่ดุไม่ดุใจดีใจเย็น
ไม่ดุ ใจ ใจเย็นนะ อืม ตอนนี้เหลือกี่วิจ๊ะ
สี่สาม
โอเค แต่ว่าเราให้มอไซค์ไปก่อนนะมอไซค์หน้าเราไม่ใช่ว่าไฟเขียวแล้วพุ่งไปไม่ใช่นะ ให้มอไซค์ไปก่อน อืม รอ มอไซค์เข้าไปแล้วเราไปอ่าแล้วเติมเร่งตามจ้ะ อ่า นะครับเพื่อนๆครับด้านหน้าจะเป็นทางโค้งนะครับมาดูว่านักเรียนจะเอารถอยู่ไหม ตอนนี้จับพวงมาลัยสบายๆไม่เกร็งแล้ว นิ่งๆสบายๆ ทางโค้งนะครับเพื่อนๆครับเวลาเข้าทางโค้งเนี่ย ยกคันเร่งก่อนอ่า เอาอยู่ไหม อ่าดึงพวงมาลัยมาใช่ อ่า ไฟแดงและไฟเขียวจ้า เบรกเบรกนะจ๊ะเบรกนะจ๊ะเพราะด้านหน้าเขาเปิดไฟเลี้ยวขวาไม่รู้เขาจะยูเทิร์นตรงนี้หรือเปล่าเราต้องเตรียมตัวเบรกนะ อ๋อแสดงว่าเขาไม่เลี้ยวโอเคแล้วก็ไหลตามมา อ๋อไฟเขียวใช่ไหม ไหลตามมานิ่งๆอ่าฮะ เมื่อกี้เขาเปิดไฟเลี้ยวดูซิว่าเขาเลี้ยวไหมเราจะเพิ่งตามเขาไปใกล้มากอ่าฮะแสดงว่าเขาเลี้ยวตรงนี้ แต่เราจะตรงไปนะจ๊ะ อ่าฮะ อ่าเห็นไหมครับเพื่อนๆครับนักเรียนไม่เบรกเลย แค่เลี้ยงคันเร่งครับ เลี้ยงคันเร่งรอ นะครับ เลี้ยงคันเร่งรอแล้วก็ พอพ้นปุ๊บก็เติมคันเร่งตามได้เลยเออฮะ อ่า อันเนี้ยเวลาขับรถเราจะไม่ต้องเบรกหัวทิ่มหัวตำนะครับ อืม อืม นักเรียนกล้าที่จะเติมคันเร่งแล้วนะ อ่าฮะ เท้ามารอที่เบรกจ้าแล้วเพราะด้านหน้ามีเนินลูกระนาด อือฮึใช่ ใช่ หนักๆแล้วปล่อยปล่อย อ่าฮะ คันเร่งมาเปิดแผ่วเบาๆแต่คันเร่งเบาๆไม่ต้องลึกเพราะเราไม่ได้มาเร็ว อ่ะทีนี้เราก็มาดูครับดูซ้ายดูขวามีรถมาไหมไหลมานิ่งๆ จะรอให้พี่ใหญ่ไปก่อนนะเบรกก่อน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  อ่าไหลมาไหลมาเรื่อยๆนิ่งๆถ้าไม่มีใครมาเราไป ถ้าไม่มีใครมาเราไป อ่าฮะตรงไป อ่า อ่าเพิ่มความเร็ว อ่า นักเรียนกล้าที่เติมคันเร่งแล้วครับ จับความรู้สึกได้เลยว่านักเรียนมั่นใจมากขึ้นแล้ว อ่าฮะ โอเค เออนักเรียนมั่นใจขึ้นเยอะเลย อืม ด้านหน้าเช่นเคยสี่แยกนะครับ ก็จะเป็น เนินลูกระนาดตรงนี้ นะครับ เรือเบรกมาเบาๆเข้าใกล้แล้วค่อยแตะลึกๆ พอลึกปุ๊บแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยอ่า อ่าวิ่งนิ่งๆมาคันเร่งมาเบาๆ อ่าแล้วแตะแผ่วๆเบาๆแต่เราจะเพิ่งไปนะเพราะมีรถมา เราก็รอจังหวะนะครับเราก็รอจังหวะนะ อืม อ่ะรอก่อนนะ ด้านหน้าคันนี้เขาจะหลังหลังรถแดงเนี่ยเขาจะมาแน่นอนเนี่ยคันนี้เขามาแน่นอนอ่ะเราก็ไหลมา พี่ใหญ่เปิดไฟเลี้ยวไหม
เปิด
เปิดให้ครับพี่ใหญ่มาก่อนเราจี้มาช้าๆด้านหลังด้านหลังเขาเปิดไฟเลี้ยวไหม ดูรถกระบะ
เปิด
อ่าหลังรถกระบะรถกระบะเขาเปิดไฟเลี้ยวไหม ถ้าไม่เปิดเราจี้มา
เปิด
ถ้าไม่เปิดเราจี้มาทีนี้คนไปเขาไปกันหมดแล้วตาเรามั่งละทีนี้อ่าดูซ้ายดูขวา อ่า วิ่งตรงมาเดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นใต้สะพานนะเบรกเบาๆก่อนปล่อยปล่อยไม่ต้องเบรกลึก อ่าฮะ อ่าไป ทีนี้เราจะไปยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นใต้สะพาน อ่า เวลาขับรถมันก็ต้องมียูเทิร์นบ้างอ่ายูเทิร์นยังไงทางแคบๆวิ่งยังไงเรามาดูกันครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์แทรกไหมถ้าไม่มี กลับมามองด้านหน้า ดึงพวงมาลัยนิดเดียวอ่าฮะเข้ามาได้แล้วปิดเยี่ยมครับนักเรียนหัวไวมากครับโอ้สุดยอดเลย ไหนคนไหนที่บอกว่าหนูปึกคนไหนที่บอกว่าหนูไม่เก่งนี่ไง ไหนเนี่ยเห็นไหมต้องมาเรียนก่อนอย่าเพิ่งว่าตัวเองที่จริงทุกคนเก่งนะ แค่เจอครูที่เขาไม่รู้เรื่องเท่านั้นเอง อือฮึ อ่ะวิ่งมานิ่งๆชะลอเบาๆ อือฮึ มีรถมาทางซ้ายระวังด้วย คืนมาก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยดึงขวาใหม่อ่า คอคันเร่งมาเบาๆและทยอยคืน สวยครับผมเยี่ยมนี่ไง ไหนคนไหนบอกว่าหนูปึกนี่ไง ทำได้เลย นี่ไม่ บอกหนูขับไม่เก่งครูหนูไม่กล้าโดนครู คนอื่นว่าแล้วหนูก็กลัวนี่ครับเปิดไฟเลี้ยวขวาดูกระจกมองข้างด้านหลังมีรถมาไหม อ่าค่อยๆแซะไปนะช้าๆ อ่าเติมเร่งตามเขาจะรอให้เราเติมเร่งตามได้เลยจ้า เข้ามาได้แล้วปิดสวยครับ อือฮึ ฟึบอ่ะวิ่งตามไป วิ่งตรงไปนะ เขามีไฟเบรกไหมโอ้ครูไฟเบรกมองแทบไม่เห็นเลย เราก็จับความรู้สึกนะแล้วเขาใกล้กันข้างหน้าหรือยังถ้าเขาใกล้ก็อาจจะแตะเบรกเบาๆอ่าคันข้างหน้าไปได้เราเราก็ไหลตามไปนะแต่ดูดีๆอ่ะ ตามไป ปล่อยเบรกอ่ะเขาเลี้ยวขวาเราจี้มาเลยครับจี้มาช้าๆดูซ้ายดูขวาดีๆนะ อ่ะข้างหน้าพี่ใหญ่เขาเลี้ยวไหมอ่ะเขาเลี้ยวเราไป อ่ะเขาเลี้ยวมาเลนเราเราก็ชะลอก่อนเออ ใช่ครับแล้วก็ค่อยคันเร่งแผ่วๆเบาๆตามไปก่อน ทีนี้นะครับเราจะพาแซงพี่ใหญ่ครับ อืม เราจะออกซ้ายนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายออกได้ไหมออกได้เปิดไฟเลี้ยวแซงมาเลยเปิดไฟเลี้ยวแซงมาเลยแซงมาเลยเติมเร่งทีจ๊ะเติมเร่งทีจ๊ะ เติมเร่งทีจ๊ะอ่าฮะกลับไปมองด้านหน้า วิ่งตรงไป อือฮึ ทีนี้เวลาแซงพี่ใหญ่นะครับให้เราเลยก่อนนะ พอเลยปุ๊บดูกระจกมองข้างเห็นหน้ารถแล้วค่อยเปลี่ยนเข้ามาแต่ด้านหน้ามีไฟเบรกเรายังแซงไม่ได้เราก็เตรียมตัวชะลอเปิดเขาเลี้ยวซ้ายเข้าซอย วิ่งตรงๆมาก่อนอ่ะวิ่งตรงๆมา วิ่งกลางๆเลนอ่าฮะ วิ่งมาปึ๊บ เปิดไฟเลี้ยวขวาดูกระจกมองข้างเห็นหน้ารถพี่ใหญ่แล้วดึงเข้ามา โอเค ด้านหน้ามีเลนลูกระนาด ทำเราที่เบรกแต่เบรกให้รถช้าลงช้าลง ช้าลงเหยียบลึกๆแล้วปล่อย สวยเยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมดองไหลมาช้าๆนิ่งๆแต่เบรกเบาๆเพราะรถเราไม่ได้เร็วรถเรามาช้าทีนี้ก็ไหลมาครับ ดูซ้ายดูขวาดีๆฝั่งซ้ายรถพี่ใหญ่ชะลอช้าๆฝั่งขวาไม่มีตามไปเลยครับอ่าฮะ คันเร่งตามมาเลยยอดเยี่ยมมากโอ้โห สุดยอดเลยครับเป็นไง เริ่มคล่องแล้ว อืม ขับในเขตชุมชนระวังด้วยนะดูซ้ายดูขวาด้วยนะ มอง วิ่งตรงมาวิ่งตรงมาวิ่งตรงมา วิ่งรถใหญ่ออกมาเบรกเบาๆไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกเบรกเบาๆก็พออ่าฮะ อ่ะชะลอเบาๆซิคันดำก็ตามมา คันนู้นเขาเลี้ยวอ่า เบรกก่อนนะระวังด้วยนะโอเคไป พี่ใหญ่เขาชะลอให้เราเราก็ตรงไป มองไปไกลๆซิไฟแดงหรือไฟเขียว
ไฟแดง
อ่าแสดงว่าเราจะต้องเตรียมตัวหยุด อือฮึ อ่า เท้ามารอ ค่อยๆแตะลงไป ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักให้รถช้าลง อือฮึ อือฮึเยี่ยม แล้วเหยียบเบรกให้รถหยุด นิ่งๆสวยๆแบบนี้ครับผมโอ้ยอดเยี่ยมครับเบรกนิ่มมากครับผม
อืม
ใครสอนเนี่ยเบรกนิ่มๆแบบเนี้ย
ครู
<laughs>
ครูตั้ม ครูตั้มสอน
อืม นักเรียนเก่งนะหัวไวมากครับตอนแรกเขาบอกหนูไม่หนูไม่ค่อยเก่ง หนูปึก บอกไม่ปึกต้องมาเรียนรู้ก่อนเนี่ยอยากขับรถกลับบ้านใช่ไหมกลับที่ไหนนะ
ศรีสะเกษ
เออขับได้แล้วเนี่ยเราก็ขับของเราไปเรื่อยๆ แต่ว่าก่อนขับจริงๆก็วิ่งบนถนนใหญ่ๆ วิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาวิ่งไปที่ทำงานเอาให้คล่องก่อนอืมแต่ถ้าคล่องกลับศรีสะเกษกลับได้
จุดประสงค์ที่ออกรถนี่แหละ
อืม
กลับรถกลับบ้าน
อือฮึเนี่ยได้แล้วเนี่ย ก็เหลือชั่วโมงบิน อืมเหลือชั่วโมงบินไปเรียนรู้แต่เราก็ขับของเรานิ่งๆไม่ต้องไปสวิสวะหรอก ขับปกติของเรา เราเป็นมือใหม่แล้วก็มีเลนกลางวิ่งเลนกลางวิ่งตามเพื่อนๆไป อืม ด้านหน้ามีไฟเบรกแสดงว่าอาจจะมีคนเลี้ยว หน้าเรามันไม่เขาไม่เปิดไฟเลี้ยวแสดงว่าเขาจะตรงไปอ่ะเราก็ไหลตาม อ่าฮะใช่ อ่า อ่ะวิ่งตรงมาตามทาง เช่นเดิมครับด้านหน้าเป็นโค้งนะครับ จับความรู้สึกว่าเราเอารถอยู่ไหม ถ้าเอาอยู่ก็ ดึงพวงมาลัยโค้งตามทางมาเวลาดึงไม่ต้องดึงเยอะดึงมาเรื่อยๆ ดึงมาเรื่อยๆได้แล้วค้างไว้อ่าฮะ นะครับ แล้วค่อยๆคืนสวยๆแบบนี้เลยครับเนี่ยผมสอนแบบนี้เลยนิ่งๆแบบนี้เลย อ่ามองไปไกลๆไฟแดงหรือไฟเขียว
ไฟเขียว
อ่าไฟเขียวแล้วก็ตามไปก่อน คันข้างหน้ายังไม่มีไฟเบรกแล้วก็ตามไปก่อน ถ้ามีไฟเบรกแล้วก็แค่ยกคันเร่งเบาๆมองซ้ายมองขวามองดูดีๆ ตัวเลขเหลือเยอะไหม
ทันไหมครู
ทันเหลือสิบวิทันแน่นอนไปคันเร่งตามได้เลย อ่าฮะ โอเค วิ่งตรงมาก่อนนิ่งๆเดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นด้านหน้านะครับ กลับมาที่จุดยูเทิร์นที่เดิมของเรา ยิงไฟสูงยิงไฟสูงอ่าฮะใช่เยี่ยมมาก อ่ะเปิดไฟเลี้ยวขวาทำเราที่เบรกเหยียบเบรกให้รถช้าลงช้าลงช้าลง ช้าลงดึงเข้ามาปึ๊บมาฮะ เวลายูเทิร์นนะครับวิ่งตรงๆให้ขนานฟุตบาทมาก่อน รอให้กระจกมองข้างนะครับเลยฟุตบาทแล้วค่อยหมุนให้หมดแต่เราจะเพิ่งไปเพราะพี่ใหญ่มานะครับ อ่ะหมุนให้หมดแต่อย่าเพิ่งไปนะหมุนไว้รอปึ๊บโอเคแล้วเราก็รอครับทีนี้เวลารอเราก็ดูมีรถพี่ใหญ่ อ่า หลังพี่ใหญ่นี้ปึ๊บอ่ะคอคันเร่งมาครับก็ได้ครับคอคันเร่งมา
ไปได้ไหม
คอคันเร่งมา ทยอยคืนครับ อืมอ่าฮะคืนซ้ายมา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 
โค้งนี้เป็นอะไรไม่รู้
อืม อืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจโค้งนี้เลย
อืม ต้องระวังนะครับยูเทิร์นคืนพวงมาลัยมาปุ๊บทยอยคืนมาเลย วิ่งมานิ่งๆอ่ะเท้ามารอที่เบรกครับ อ่า ก็ยังมีกระจึกกระตักมีงึกงักงึกงักมี นี่หน่อยนะเพราะก็ด้วยความเป็นมือใหม่นะครับ เหยียบเบรกให้รถช้าลงโอเค ฟืบนิ่มๆอ่า พอ นะครับผม คลิปนี้ก็คลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้ให้ให้ ให้รู้ว่าเวลาผมสอนมาประมาณนี้นะครับให้นักเรียนไม่ตื่นเต้น คุยไม่เสียงดัง มีกำลังใจให้ทำก็จะมีความรู้สึกว่าเออเริ่มทำได้เริ่มใจฟูเริ่มได้แล้วนักเรียนก็จะเริ่มคล่องนะครับ ก็นักเรียนคนนี้ก็เป็นมือใหม่ รถยังมารถยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับ ออกมาเพื่อจะขับรถออกต่างจังหวัดกลับบ้านศรีสะเกษให้ได้ก็มาเรียนนะครับ ตอนแรกให้เพื่อนสอนเพื่อนก็ตะคอก อืม ตะคอกแล้วก็ไม่ได้เลยไม่กล้าขับเลย
<laughs> ไม่ขับไม่อยากขับรถอีกเลย
อืม ทีนี้ก็มามาเรียนกับผมก็ได้ละ เริ่มคล่องแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ใครชอบคลิปนี้ใครที่อยู่ ใครที่ออกรถมาหวังว่าจะขับออกต่างจังหวัดก็ลองฝึกดูลองทำดูตั้งใจนะครับ ถ้ายังไม่ได้ยังไงก็ติดต่อเข้ามาให้ผมสอนให้ก็ได้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ให้คะแนนคุณตั้มหน่อยสิห้าดาวนี้ให้คุณตั้มกี่ดาว
ให้ห้าเลย
ให้ห้าดาวเลย อืม ยอดเยี่ยมครับผมอ่ะฝากด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกคนนะครับ ผมสู้ๆครับยังไงก็ทำได้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับคนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขาฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้งอัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนรู้กันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเดอร์กันนะครับ